นักสะสม งานศิลปะ นักสะสมภาพวาด นักสะสมภาพเขียน นักสะสมภาพที่หายากที่สุดในโลก สวัสดีครับเพื่อนๆ ขอต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่ภาพวาดที่หายากที่สุดในโลก นี่คือภาพวาดที่ใช้วัสดุที่มีลักษณะที่เหมือนกัน เป็นลักษณะพิเศษข้อที่ 1 2 ภาพที่วาดถูกวาดด้วยความร้อนสูง เหมือนใช้เทคโนโลยีขั้นสูงจากต่างดาว เช่นเลเซอร์ เพื่อนๆจะเห็นนะครับว่าร่องดำๆตรงเนี้ยเหมือนกับเอาตะปูมาเผาไฟให้ร้อนแล้ววาดลงไปบนเทียน แล้วมันจะเกิดขอบสันตรงเนี้ยครับ เป็นลำเส้นล้นออกมาทั้งซ้ายและขวาเห็นไหมครับ ข้อที่ 3 ก็คือภาพที่เขาวาดจะสามารถมองหนึ่งภาพพลิกได้ทั้ง 4 ด้าน เกิดเรื่องราวใหม่ 4 ภาพนะครับ แล้วข้อที่ 4 คือต้องวัดค่าพลังงานได้ และนี่คือภาพวาดบนหินนะครับ ที่หายากที่สุดในโลก ซึ่งไม่ได้ถูกวาดด้วยการแกะ แต่ถูกวาดด้วยความร้อนสูงนั่นเองครับ